เราจะรู้ว่าเราพร้อมที่จะแก้แค้นแล้ว ก็ต่อเมื่อเราได้สบตากับศัตรูของเราอีกครั้ง
แล้วเธอจะพร้อมแก้แค้นตอนไหนเฮ้ยทิชา ถามก่อน ขอถามก่อน คือไม่มีแผนอะไรเลยอะดูจบแล้วแบบโอ้โห ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนังอีหยังวะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก่อนที่จะไป พูดถึงความอีหยังวะของทิชาเนาะ ผมก็ต้องขอชื่นชมนักแสดงก่อนว่านักแสดงทุกคนในเรื่องนี้เนี่ยเล่นดีกันมากๆ แล้วก็เข้าถึงบทบาทของตัวละครนั้นๆได้แบบลึกมากๆ โดยเฉพาะผู้เนี่ยผู้เข้าถึงบทบาทของการเป็นตัวละครผู้ได้แบบลึกซึ้งโกรธแค้นเนาะคือเล่นได้ดีครับ แต่ว่าผมว่าบทมันไม่ค่อยส่งนักแสดงเลยครับ โดยเฉพาะมาช่วงท้ายๆ EP ท้ายๆนี่คือแบบ เฮ้ยทนดูจบๆ เพราะว่าสงสารนักแสดงนะครับ นักแสดงเล่นดีมากๆครับ เล่นดีแบบดีจริงเนาะแต่ว่าบทมัน ไม่ค่อยส่งตัวละครเท่าไหร่ เอาเป็นว่ารีวิวนี้เนี่ยผมก็จะพูดตามความรู้สึกส่วนตัวของผมหลังจากที่ดูจบมาเนาะว่ารู้สึกยังไงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับฉากไหน แล้วก็จะมีการเอาประเด็นต่างๆ ที่ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคจากหนังเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะก็จะมีทั้งสิ้น 16 ประเด็นวันนี้ครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละประเด็นไปฟังไปพร้อมกันเนาะก่อนที่จะไปเล่าแต่ละประเด็นเนี่ยก็อยากจะบอกทุกคนว่า ทุกอย่างที่ผมจะพูดเนาะเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ร่วมของคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องทิชานะครับส่วนใครที่ยังดูไม่จบยังไม่ได้ดูนะครับแนะนำให้พอสไว้ก่อนแล้วก็ไปดูที่ Netflix หรือว่าช่องวันนะครับตอนนี้ก็ดูได้แล้วเนาะมีทั้งหมด8ตอนครับ โอเคครับความรู้สึกหลังดูของผมเนี่ย ผมคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ตอนต้นเรื่องเอางี้ดีกว่าตอนเริ่มดูเนี่ยผมใจชื้นมากนะ คือมันทำให้ผมรู้สึกแบบได้กลิ่นอายของหนังล้างแค้นแบบดิบๆเถื่อนๆนะ เรื่องที่ผมดูมาก่อนหน้านี้ที่ชอบก็คงจะเป็นเรื่องของมุนดงอึนนะครับ The Glory อะที่แบบ วางแผนแก้แค้นแบบมีชั้นเชิงเนาะคือพล็อตมันมาดีมากๆครับทำให้ผมแบบคาดหวังอยู่เหมือนกันว่า ทิชาเนี่ยจะต้องมาแบบเหนือชั้นแน่ๆแล้วก็ ผิดคาดไปตามๆกันครับเพราะว่าดูมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยเอ้าทำไมมันเป็นแบบนั้น วันนี้ผมว่าผม ทนไม่ไหว <laughs> ก็เลยมันแน่นมากๆมันแน่นอยู่ในหัวเนี่ยก็เลยจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังมาแชร์กันว่าจุดไหนของเรื่องที่ผมรู้สึกว่าผม ไม่ค่อยโอเคเนาะไม่ค่อยชอบอย่างนี้ดีกว่านะครับอาจจะมีคนชอบคนไม่ชอบต่างกันไปก็ สุดแท้แต่จะคิดนะครับแต่ว่าที่ผมจะเล่านี่คือประเด็นของผมเองเนาะความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง สามารถคอมเมนต์มาแชร์มาแบ่งปันกันได้นะครับ ประเด็นแรกครับ จากอู่ยี่สู่ทิชา ผมชอบการแสดงของอู่ยี่ตอนเป็นเด็กนะ ผมรู้สึกว่าแววตาภาษากาย คือมันให้เราเห็นอะไรบางอย่างของเด็กคนนี้ คืออาจจะไม่พูดไม่อะไร เพราะว่าเป็นห่วงแม่กลัวแม่โดนทำร้าย แต่ว่าภายใต้แววตานั้นเนี่ยมันซ่อนความโกรธแค้นบางอย่าง ที่พร้อมจะปะทุแล้วก็อยากจะเอาคืนเนาะ แล้วก็วันที่อู่ยี่เนี่ยถูกจับเพื่อที่จะไปมอบให้เมธีเนี่ย คืออู่ยี่ก็คือสู้ยิบตาเลยนะครับ เอาปิ่นแม่เนี่ยมาแทง เราเห็นความใจสู้ของอู่ยี่ของทิชาตอนเด็กแบบ คือโตมามันต้องเฟียสแน่ๆ เพราะว่าตอนเด็กมัดผมกระโดดสะพาน โอ้โห โคตรเท่เลยนะครับ คือเห็นบท อู่ยี่ตอนแรกแล้วเนี่ย ผมแบบ โอ้โห อยากดูต่อ อยากดูว่าเด็กคนนี้จะเติบโตมายังไงครับ แต่พอกลายมาเป็นทิชาตอนโตแล้วเนี่ย โอ้โห ทำไมอู่ยี่ หรือว่าทิชาตอนโตเนี่ย กลายเป็นคนที่ดูบอบบาง แล้วก็อ่อนแอขนาดนี้ คือดูไม่สู้คนเลย ดูไม่ทันคนด้วยซ้ำนะครับ แม้แต่การจะโกหก การจะวางแผนอะไรก็ไม่แนบ ไม่เนียน ไม่มีแผนอะไรเลยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมรู้สึกชอบตัวละครอู่ยี่ตอนเป็นเด็กมากกว่า พอโตมาเป็นทิชาแล้วแบบเหมือนคนละคนเลยอะ แววตาที่มันเปลี่ยนไปอะคือมันไม่ได้มีความนักสู้อะไรเลย มีแต่ความอ่อนแอ เอะก็โทรเรียกแม่ เอะก็หาคนช่วย คือ เธอควรจะเป็นแม่ทัพสิทิชานี่ชื่อเรื่องเนี่ยมันเรื่องของเธอนะทิชา <laughs> โอเค เพิ่งประเด็นแรก อย่าเพิ่งลงลึกเนาะ โอเค ประเด็นที่2ครับ ทิชาสู่อังกฤษ งง กระโดดสะพานแล้วมาโผล่อังกฤษเลย <laughs> คือที่มาที่ไปของตรงนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยชัดเจนเนาะสรุปแล้วนางเอกเก่ง เรียนเก่ง ได้ไปทำงานที่อังกฤษ หรืออะไรยังไง หรือว่าแค่ไปเฉยๆไม่ได้ไปตาม จับพระเอก อย่างนี้หรอ คือน่าจะใส่อะไรเข้ามาให้ทิชาเราหน่อย อาจจะโอเค fierce ภาษาเป๊ะไปอยู่เมืองนอก มีอาชีพ มีหน้าที่การงาน เก่งมากๆ แล้วอยู่ดีๆพระเอกเข้ามาสนใจ ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไร เป็นยังไง ทำไมน่าสนใจจัง อะไรแบบนี้ได้ไหม <laughs> สรุปนางเอกทำงานทำการอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ หรือว่า ไปอังกฤษแค่ผิวเผิน เพื่อที่จะไปเข้าหาพระเอก แล้วก็ จับทำสามีอย่างนี้หรอ หรือยังไง <laughs> คือนางเอกไม่ได้มีการพัฒนา skill ตัวเองอะไรเลย ไม่มีชั้นเชิง ไม่มีความรู้ ไม่ได้มีการ พัฒนา skill อะไรเลย เนาะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเราพอดูมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย เราไม่เอาใจช่วยทิชาเลย มีแต่ความแบบอีหยังวะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอจะแก้แค้นเนี่ยก็คือพูดอยู่อย่างนั้นแหละ จะแก้แค้น จะเอาคืน จะเอาเข้าคุกนู่นนี่นั่น อะไรของเธอทิชาเธอ Skill ต่างๆอ่ะเธอได้อะไรมาบ้าง หรือว่า skill การวาดกุญแจไว้ที่ขาหรอหรือยังไงอะไรวาดทำไม แล้วสรุปกุญแจนั้นได้เอามาใช้ไหมหรือยังไงก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นคือผมไม่เข้าใจฉากวาดกุญแจที่ขามากๆเอ๊ะไปแล้วนะตอนนั้นแต่ก็ ดูไปก่อนมันอาจจะมีอะไร peak จริงแต่ว่า peak ไปในทางที่ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ประเด็นที่3ครับทิชากลับไทย ลุ้นว่าจะกลับมารอบนี้จะ fierce หรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับคือกลับมาก็ ปักหลักมาเลยฉันจะกลับมาแก้แค้นนะฉันจะเข้าไปที่บ้านนั้นฉันจะแต่งงานนู่นนี่นั่นพอไปถึงบ้านเขาไปยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้นต้นไม้1แมตรคือแบบพิรุธมากคือถ้าเขารู้ว่าร้องไห้เนี่ย คือ นั่นแหละ พิรุธสุดๆนะครับ เอาเป็นว่านางเอกเรายังรับมือกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยตอนแรกอ่ะ ไม่มีความมุนดงอื่นเลย <laughs> โอเคประเด็นที่4ครับทิชา กับผู้เจอกันเนาะแล้วก็ทิชาเนี่ยอาสาจะช่วยผู้ คือมันจะมีฉากช่วง EP แรกๆ EP 3 EP 4นี่แหละผมก็จำไม่ได้ละคือเหมือนผู้เนี่ยโดนเมที ล่อให้เข้าไปในห้องเพื่อที่จะลวนลามนู่นนี่นั่นนะเนาะแล้วนายเอกเขาไปช่วยได้ คือ หลุดพ้นจากเมทีในครั้งแรกแล้วเราก็คิดว่าการช่วยผู้เนี่ยก็คือช่วยให้หลุดพ้นสิช่วยไม่ให้โดนเมทีทำเรื่องไม่ดีไม่หลายสิแต่ทำไมตอนท้ายถึงปล่อยให้ผู้โดนแบบนั้นอันนี้ไม่เข้าใจคุณช่วยยังไง แล้วก็หลังจากที่เจอผู้ก็คือแบบ รู้หรือยังว่าฉัน จะช่วยเธอยังไง ยังไงหรอช่วยยังไงก่อนเพราะว่าหลังจากที่เจอผู้ก็คือใช้ผู้ทุกอย่างอะไรเสียงๆผู้ทำหมดเลย ขึ้นไปเช็ดกล้องให้โอเคเกือบโดนจับได้ใช้เปิดกล่องขนมเกือบโดนจับได้อีกคือมันไม่มีแผนรองรับอะไรเลยอ่ะนางเอกเราไม่ฉลาดเลย ต้องใช้คำนี้จริงๆครับ มาประเด็นที่5ทิชาและกล้องแอบถ่ายของเขา <laughs> ใช่นี่ผมขำมากๆเลยนะคือที่แรกก็จะไม่คิดอะไรแล้วแต่แบบอะไรเนี่ยคือติดกล้องเรียบร้อยครับติดกล้องในวันนั้นเลยนะแล้วก็มาเช็คกล้องดูกล้องคืนนั้น ภาพชัดเสียงชัดกำลังนับเงินอยู่โอ้โหนัดลูกน้องมานู่นนี่นั่น แต่ แอบไปดูเขา จากหน้าต่างจากผ้าม่าน แล้วถ่ายคลิป อะไร ถ่ายคลิปทำไมในเมื่อคุณมีกล้องอยู่ในนั้นดูจากมือถือได้ก็อัดเอาจากโอ้ยไอ้อายอะไรเนี่ย แล้วไม่พอเปิดแฟลช คือบุษราหันมาเจอเอ้ยแฟลชอะไรโอ้ยเดินมาเปิดดูอ้าวไม่เห็นอ่ะแล้วจะติดกล้องหาใหม่ <laughs> What ตรงนี้คืออีหยังว้ามากไม่เข้าใจ แต่ก็ปล่อยผ่านตอนต่อไปอาจจะมันคือเราเอาใจช่วยตัวละครมากๆแต่พอมาตอนต่อๆมาแล้วมันแบบเอ้ยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับ ประเด็นที่6ครับจะแก้แค้นเขา <laughs> จะแก้แค้นเขานะแบบตั้งใจมาจริงจังแต่ท้องกับพระเอก รักพระเอก แบบ จะแก้แค้นก็จะแก้แต่จะเอาผัวด้วย <laughs> งงนะครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้เลย จังหวะที่จะไปตรวจครรภ์เนี่ยคือ ผมอยากเห็น skill อะไรบางอย่างที่นางเอกเราจะโชว์ออกมานะว่าแบบ ฉันเก่งนะฉันมี skill ฉันมีชั้นเชิง ไม่มีเลย ก็คือโทรหาแม่แม่แม่หนูจะทำยังไงหนูกำลังจะไปตรวจครรภ์ส่งข้อความหาแม่ทักหาผู้คือหาคนช่วยตลอด ทิชา ชื่อเรื่องเนี่ยคือชื่อเธอนะทิชาเธอควรจะเป็นแม่ทัพสิชื่อเรื่องคือแบบเธอต้องมาสุดสิ อะไรของเธอเนี่ย <laughs> โอเคครับประเด็นที่7ครับติดกล้องไว้อย่างดีพอตอนจบได้มา1คลิปเสียงถ้วน ทำไมอันนี้ไม่เข้าใจคือถ้าจะถ่ายจริงๆเธอได้ 800,000 คลิปละตอนที่เขาขุดจะเอาศพขึ้นมาเนี่ยเธอก็อัดเสียงไว้4ผ่านกล้องเนี่ยเขาพูดกันโทงโทงเลยทำไมอะไร โอ้ยกล้องก็ติดไว้อยู่ก็ถ่ายคลิปสิ สรุปนะครับได้มา1คลิปเสียงถ้วนและเขาก็ทำอะไรกับคลิปเสียงนั้นไม่ได้ด้วยงงเวอร์ ประเด็นที่8ครับ ผู้โดนจับไป แล้วก็นางเอกของเราเนี่ยก็สัญญาว่าจะไปช่วยผู้ให้ได้ แล้วก็ไปเลย ไปแบบไปเลยจะไปช่วยเลย พอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ถือไม้1อัน จะเข้าไปช่วยโอ้โหผู้ตกอยู่ในอันตรายหนูต้องช่วยผู้ให้ได้เธอ ฝั่งนั้นเขามีผู้ชายเขามีปืนเขามีตั้งหลายคนเธอจะไปยืนถือไม้หลบ อยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์อะไรของเธอมันช่วยอะไรไม่ได้ อะไร สรุปก็ช่วยอะไรผู้ไม่ได้ แล้วก็ประเด็นที่9ครับ พัดชัยจับได้ พัดชัยตามไปเลยตอนที่นางเอกกำลังจะช่วยผู้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนีมาปรับความเข้าใจกันที่บ้าน โอเค แล้วผู้กูล่ะแล้วผู้ล่ะยังไง ผู้บอกกูล่ะ <laughs> เฮ้ยผู้แบบ กูตายได้นะแต่กูยังไม่ตายนะครับ คือผู้ก็ โอ้ผู้ก็โดนจับไปทั้งคืนแบบนั้นเหรอโดยที่นางเอกก็ไม่ได้ไปช่วยอะไรมัวแต่มานั่งร้องไห้เคลียร์ใจกับพระเอกอยู่ที่บ้านแล้วก็กอดกัน คือบทมันอิมแพคแหละร้องไห้นู่นนี่นั่นเข้าใจแต่ผู้ล่ะ คือยังไงมันต้องช่วยให้ได้สิ ก็ช่วยอะไรผู้ไม่ได้เลยครับ จนมาสู่ประเด็นที่10ครับปฏิบัติการช่วยผู้ เช้ามาเนี่ยนางเอกของเรานะครับ ชาจะไปช่วยผู้ชาสัญญากับน้องไหมชาจะต้องไปชาอยู่เฉยๆไม่ได้แต่สิ่งที่ชาทำคือชาไปกดกริ่งหน้าบ้านเรียกหาผู้ผู้อยู่ในบ้านหรือเปล่าผู้อยู่ข้างในหรือเปล่าผู้ คุณพี่ คุณพี่ ผู้คงจะโผล่มาตรงหน้าต่างแล้วแบบว่าหนูอยู่ข้างในค่ะคุณทิชาเดี๋ยวหนูเปิดประตูให้คุณทิชาค่ะนี่เหรอ ว่าแต่ฟากบรคือเรียกหาผู้อยู่หน้าบ้านกดกริ่ง ตัวร้ายจะลงมาเปิดประตูให้อย่างนี้เหรออ๋อเชิญครับคุณทิชาผู้อยู่กับผมครับผมกำลังจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย วัด หรือจะไปกดกริ่งแล้วก็ผู้อยู่บอ <laughs> ยังไงเดี๋ยวไปเปิดประตูให้อย่างนี้บอโอ้โหไม่เข้าใจเลยอ่ะโอเคพอจะไปช่วยอ่ะรู้แล้วว่าผู้โดนจับไป และทีนี้ก็โดนบุษราขู่ว่าอ่ะโอเคเนี่ยมาหาฉันสิถ้าอยากช่วยผู้ ก็ไปหาบุษราที่บ้านแต่ก่อนจะไป แวะมัดผมที่สะพานหนึ่งแมท ทำไม <laughs> มันมี impact อะไรมันมีผลต่อเนื้อเรื่องยังไงการที่ไปยืนมัดผม ผู้คือแบบคือกูจะไม่รอดแล้วค่ะ <laughs> ผู้ไม่รอดแล้ว ที่จะมัดผมต่อสรุปผู้ช่วยตัวเอง ผู้แก้แค้นเองไปเลย คือผมถึงบอกเลยว่าบทผู้เนี่ยโคตร impact แล้วก็เล่นดีมากๆครับ โอเค ต่อมาคือไปบ้านเขา ไปตะเบงเสียงถามหาผู้ผู้อยู่ไหน ผู้อยู่ไหน ผู้ล่ะ เพื่อ เขาคงมานั่ง list ทำลายให้ละมั้งโอเคผู้เหรอฉันนะจับเข้าไปวันนั้นใช่ไหมแล้วก็เลยเนี่ยส่งไปที่บ้านเมทีเบที อะไร คือมันโอ้ นางเอกของเราคือ บุกอย่างเดียวบุกโดยไม่มีแผนอะไรจะแก้แค้นอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับประเด็นที่11ฮะ วางแผนมาตั้งนานตั้งแต่ EP 1ครับทุกคนสุดท้ายมาตบกันแบบไม่มีสติในตอนท้ายคืออะไร แล้วไล่ยาวมาทำไม8ตอนเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยมาถึงก็ตบกันโอเคจอบโอเค พลั่วโอเคตีกัน มันดูเป็นการล้างแค้นที่ไม่มีชั้นมีเชิงไม่มีความ ไม่คูลไม่เท่ไม่ชอบไม่ซื้อไอเดียนี้ครับ โอเคประเด็นที่12ฮะไม่พูดไม่ได้ครับ ตอนจบของเราพระเอกตายฮะ ซึ่งผมไม่เห็น Impact อะไรเลย และไม่เข้าใจเหตุผลเลยว่า ทำไมต้องให้พระเอกตาย มันมีเหตุผลอะไรที่มารองรับน้ำหนักตรงนี้ได้ว่าพระเอกต้องตายนะบทนี้มันถึงจะ Impact ไม่มี ยืนขึ้นมา แม่กำลังจะยิงนางเอกนางเอกหลบโดนพระเอก คือจะให้จบดักๆได้ครับแต่ว่าใส่ Impact เข้ามาหน่อยใส่ความน่าจะเป็นเข้ามาหน่อยให้ Impact มันเยอะๆให้แบบอุ้ยโอ้ยไม่น่าเลยอุ้ยพระเอกตุยได้ยังไงคือทุกคน แบบ คือลุ้นไม่อยากให้พระเอกตายแต่ว่าทุกคนก็ต้องเข้าใจไปใน เวลาเดียวกันว่าอ๋อมันมีเหตุผลนะเพราะมันเป็นแบบนี้เพราะอะไรอย่างนี้พระเอกเลยต้องเป็นแบบนี้หน่อยสิอันนี้ไม่มีอะไรเลย งงนะครับ โอเคครับประเด็นที่13ฮะ ผู้แก้แค้นได้สำเร็จด้วยตนเอง แต่ที่ไม่เข้าใจเลยทำไมไม่เล่าต่อว่าผู้จะเป็นยังไงต่อ อันนี้อยากรู้มากคือผมลุ้นมากว่าอย่างน้อยเปิดให้ดูผู้ตอนท้ายหน่อยได้ไหมไปมีชีวิตที่ดีไหมเพราะว่าลำบากมาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วขอแบบเห็นผู้นิดนึงได้ไหมไม่เล่าครับ ไม่เล่า นางเอกเราจะไปไหนต่อ ไม่เล่า แล้วสรุปตำรวจคนนั้นวิ่งไปเอาใบแจ้งความเนี่ยเอากลับมาตอนไหน <laughs> ไม่เล่าต่อ วิ่งไปทำงานนานขนาดนั้นนะครับแล้วบทแม่เลี้ยงนางเอกเนี่ยใส่มาแค่นั้นหรอหรือยังไง คือนึกว่าจะมีอะไรก็แต่ก็ไม่ได้มีชั้นเชิงอะไรโผล่แค่มาตะโกนเรียกทิชาอย่าไปทิชากลับมา ซึ่งทุกรอบนางเอกก็ไปโดยที่ไม่ได้ฟังแม่เลี้ยงเลย <laughs> ไม่เข้าใจเนาะ ประเด็นที่14ครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแก้แค้นตอนไหนหรอทิชา จะไปแต่งงานกับเขาก็โดนเขาวางยาแอบดูกล้องเขา ทุบแก้ว คือจะเอาเศษแก้วมาแกล้งก็แอบดูอยู่แต่ว่าสรุปก็โดนแกล้งอยู่ดีก็ไปกินเศษแก้วนั้นอะไรเธอแอบดูก็ทำไมงั้นแอบดูแล้วไม่คิดอะไรเลยเหรอ สรุปแก้แค้นแล้วเหรอที่เอากระดูก <laughs> เอากระดูกทิ่มมานะอันนั้นคือแก้แค้นใช่ไหมคือเราอยากเห็นความเจ็บปวดของบุษราครับเราอยากเห็นการเอาคืนอย่างสาสม ไม่ใช่แค่มาตีกันในหลุมต้นไม้อ่ะคือมันดูตีกันอ่ะมันดู <laughs> มันไม่สะสมมัน นั่นแหละผมว่าหลายๆคนคงจะไม่โอเคฉากนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายขอพูดในประเด็นของการล้างแค้นที่ หลายๆคนอยากเห็น รวมถึงตัวผมด้วย ผมเลยแอบคิดเล่นๆว่าถ้าหนังเรื่องถ้าซีรีส์เรื่องทิชาเนี่ยมาเล่าในอีกเวนึงเนี่ย มันจะน่าสนุกไม่เบาเลยนะครับเช่นทิชากับผู้เนี่ยร่วมมือกัน เพื่อนหญิงพลังหญิงช่วยกันแก้แค้น ก็คือแบบแอบไปฝึกฝนการต่อสู้โดยที่มีแม่เลี้ยงของนางเอกนี่แหละเป็นตัวละครลับที่แบบมีฝีมือ skill การต่อสู้การสืบที่มันโหดๆเป็นคนที่ดิบที่เถื่อนช่วยสอนให้ แล้วก็ช่วยกันสืบช่วยกันวางแผนอย่างรัดกุมจนแบบเก่งเก่งแบบเทียบมัทุสรเลยแล้วก็กำจัดฝั่งบุษราไปทีละคนอย่างแยบยล อาจจะมีการดึงพระเอกเข้ามาอยู่ฝ่ายตัวเองให้ได้แล้วใช้พระเอกทำให้บุษราจนมุมอย่างนี้ก็ยังได้หรือถ้าจะให้ผู้เป็นคนแก้แค้นเมธีผมว่ามันยังมีเวอื่นที่เราเล่าได้โดยที่ไม่ต้องให้ผู้เสียตัวเข้าใจไหมอาจจะแบบล่อเมธีมาแล้วก็แบบเหมือนจะแบบยอมมีอะไรด้วยนู่นนี่นั่นแต่ก็แก้แค้นโดยการตัดปิกาจูไปเลย แล้วก็ จัดการตรงนั้นไปเลยให้ผู้เป็นคนจัดการแล้วก็ยืนหัวเราะแบบจิตๆเลือด ผู้ชอบเลือด <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ยังได้ นะไม่ต้องให้เสียตัวมันเสียความรู้สึกคนดูคือตอนแรกช่วยได้แล้วไงช่วงแรกๆอ่ะช่วยพูดได้แล้วแล้วหลังๆทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ไม่เข้าใจนะครับคือมันเล่าได้หลายเวมากๆอาจจะเล่นมาในเวแบบโอ้โหโอเคทำให้บุษราเจ็บปวดแบบไม่เหลือใครไม่เหลืออะไรเลยนะครับหรืออาจจะใส่ปมของบุษราเข้ามาว่าเนี่ยเหตุที่นางกลายมาเป็นแบบนี้เพราะสามีนาง ไม่มีการเล่าถึงสามีนางด้วยเนาะก็งงนะครับอาจจะแบบโอเคสู้กันวางแผนตลบหลังไปตลบหลังมาจนบุษราเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแบบสำนึกผิดแทบไม่ทันร้องไห้กราบเท้าพูดกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านางเอกก็ ไม่ใจอ่อนส่งบุษราออกไป ส่งไปเป็นทาสบนเรือประมงโดนฆ่าตุยบนเรืออะไรเงี้ยคือให้มันสะสมแก่ใจไปเลยนะครับไม่ใช่จบอะไรแบบนี้ แล้วก็ตอนท้ายก็ตัดจบแบบโอเคผู้กับนางเอกเดินใส่ชุด fierce ที่อังกฤษแล้วก็มีพระเอกคอย support อะไรประมาณนี้อันถ้าจบแบบนี้นะรับรองว่าเป็น Talk of the Town ก็คือคนชอบกันเยอะแน่ๆไม่ใช่แบบที่จบไปเมื่อคืนนะครับ โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคนดูซีรีส์คนหนึ่งคนชอบดูหนังคนหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้เป็นผู้กำกับมาจากไหนแต่ว่าพูดในมุมของผู้บริโภคเนาะผู้ที่เสพสื่ออย่างเงี้ยครับพอได้ดูแล้วเราก็คาดหวังจะเจออะไรจะเห็นอะไรที่มันแปลกใหม่แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราได้เจอสิ่งที่ เห็นที่สื่อเนี่ยปล่อยออกมามันกลายเป็น ผิดหวังแล้วก็ คือมันแอบเสียดายตัวละครนะครับแอบเสียดายนักแสดงด้วยเนาะเพราะว่าเขาเล่นกันดีมากๆก็นั่นแหละครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นเนาะหลายๆคนอาจจะชอบมากๆอาจจะเข้าใจในอีกแบบในส่วนของฉากต่างๆก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับไม่ว่ากันเนาะก็คอมเมนต์กันให้สุภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ครับถ้าหากชื่นชอบการรีวิวของ Mr. Steve ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรีวิวสนุกๆจาก Mr. Steve แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ